สวัสดีครับ ผมพี่หมี GrowStuff นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำปุ๋ยแบรนด์ใหม่ของทางร้านก็คือตัวแบรนด์ KING WHALE ในซีรีส์ King Cultivate เนี่ยจะมีทั้งหมด หก ตัวก็คือปุ๋ยหลัก สาม ตัว ปุ๋ยเสริม สาม ตัว ปุ๋ยหลักเนี่ยใช้ทีละคู่ จะเป็นคู่ปุ๋ยหลักแล้วก็ทำใบปุ๋ยหลักแล้วก็ทำดอก ก็คือปุ๋ยหลักเนี่ยจะเป็นตัวคอเล็กตัวนี้เบสเนี่ยเขาจะเป็นแคลเซียมที่เข้มข้นมากๆ แล้วก็เป็นธาตุรองอื่นๆอยู่ในนี้ครบอยู่ในตัวเลย แล้วก็วิธีใช้งานเนี่ยใช้คู่กับปุ๋ยทำใบหรือทำดอกคอเล็กหนึ่งกรัมใช้คู่กับเอลเด็กหรือว่าฟลอเล็กอย่างละสองกรัมก็คือหนึ่งต่อสอง ยกตัวอย่างเช่นผมผสมตัวคอเล็กหนึ่งกรัมลงไปในน้ำผมใช้เอลเด็กที่เป็นตัวทำใบหรือว่าฟลอเล็กที่เป็นตัวทำดอกอย่างละหนึ่งต่อสองกรัมจะได้ อี ซี ประมาณ สองจุดสี่ ถ้าอยากได้ อี ซี สามเนี่ยใช้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง กรัมเพิ่มมาอีกนิดเดียวไว้ได้ อี ซี สาม แล้วการใช้งานเนี่ยที่ผมทดลองก็คือช่วงทำใบ อี ซี สาม มีปัญหาช่วงทำดอก อี ซี สาม ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ปกติแล้วที่เราลดกันทุกวันเนี่ยก็คือ อี ซี สาม แล้วก็เพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า มาจากตัวนี้ King Aurora King Aurora เนี่ยจะเป็น พี เค เป็นปุ๋ย พี เค ก็คือเน้นไปที่ P และ K เลยเสริมในช่วงทำดอกให้ดอกเนี่ยได้ประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพที่เต็มที่มากขึ้นใช้น้อยมากๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดห้า กรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรตัวเดียวโคตรจะประหยัดแล้วก็ตัว King Myla ตัวเนี้ยเป็น พี เอช Up เหตุผลที่เราต้องทำ พี เอช Up เพราะว่าตัวปุ๋ยหลักของเราทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างเป็นกรดเวลาผสมมาเนี่ยจะได้ พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดศูนย์ ใครที่ได้ต่ำกว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ พี เอช Up ซึ่ง พี เอช Up เนี่ยของเราเนี่ยเข้มข้นไปด้วยโพแทสเซียมซิลิเคตขวดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แต่ว่าหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม เพราะว่าเราต้องการให้ พี เอช Up เนี่ยมีตัวสารอาหารให้กับพืชได้ซึ่งสารอาหารให้กับพืชที่จะมาทำ พี เอช Up ได้ดีที่สุดก็คือโพแทสเซียมซิลิเคตนี่แหละซึ่งซิลิก้ามันดียังไงซิลิก้าเนี่ยมันช่วยให้ลำต้นเนี่ยอวบใหญ่แล้วก็ช่วยให้ใบหนาแข็งแรงมากขึ้นมันมีราคาแพงกว่า พี เอช Up ทั่วไปคนก็เลยไม่ค่อยนิยมทำแบบนี้กันซึ่งเราก็มีวางจำหน่ายแล้วเช่นกันตัวสุดท้ายก็คือ King Terra ตัวเนี่ยใช้ได้ทั้งรดทางน้ำแล้วก็พ่นทางใบแต่ว่าจะแนะนำให้พ่นทางใบมากกว่าเพราะว่าเราให้ทางน้ำไปหลายตัวแล้วที่เหลือเราให้ทางใบบ้างหรือว่าใครที่ถนัดที่อยากจะให้ทางน้ำก็สามารถให้ได้แต่ว่าถ้าเป็นไฮโดรจะแนะนำว่าจะต้องมีฟิลเตอร์ด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยมันผลิตมาจากสารสกัดธรรมชาติหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายฮิวมิกฟูวิกหรือว่าวิตามินต่างๆแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่มาจากธรรมชาติอยู่ในนี้ครบเลยซึ่งมันจะมีตะกอนเล็กน้อยก็เลยจะไม่แนะนำให้ใช้กับไฮโดรแต่ว่าถ้าใช้กับ peat moss coco rockwool เนี่ยใช้ได้เลยแน่นอนแต่ว่าดีที่สุดก็คือสเปรย์พ่นประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งผสมน้ำใช้แค่ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ใช้พ่นได้แล้วคือประหยัดเช่นเดียวกันตัวถังเนี่ยขนาด หนึ่งจุดสองห้า กิโลราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทขนาดทดลอง สองร้อยห้าสิบ กรัมราคา สามร้อย เจ็ดสิบห้า บาท ก็อย่างที่บอกการันตีว่าปลูก อี ซี สามจุดศูนย์ ไหวชิวๆ พี เอช นิ่ง จากที่ผมทดลองก็คือปลูกไฮโดรเนี่ย พี เอช หกจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่ง เดือนไม่มีเปลี่ยนเลย จะมีต่ำลงบ้างเพราะว่าน้ำมันระเหย ซึ่งถ้าเราเติมน้ำเข้าไป พี เอช ก็กลับมา หกจุดศูนย์ เหมือนเดิม กล้าพูดได้เลยว่าตั้งแต่ผมปลูกมาไม่เคยมีปุ๋ยตัวไหนดีขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ราคาก็ยังถูกมากๆด้วย สั่งได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ king whale hydro dot com แล้วก็ในเว็บไซต์เนี่ยจะมีทั้งตารางการให้ปุ๋ยข้อมูลของปุ๋ยทุกตัวอย่างละเอียดเลย แล้วก็ด้านหลังกล่องก็จะมีตัว คิว อาร์ code แล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยทั้งแบบผสมใช้โดยตรง แล้วก็แบบทำแบบ stock tank แบบใช้โดยตรงกับ stock tank ต่างกันยังไง ก็คือการใช้โดยตรงเนี่ยคือการเราตักปุ๋ยมาชั่งน้ำหนัก แล้วก็ผสมน้ำใช้ แต่ว่าการทำ stock tank เนี่ยก็คือการเอาปุ๋ยเนี่ยไปละลายในน้ำทำเป็นถังเข้มข้นก่อน เพื่อที่สำหรับคนที่อยากจะใช้ระบบ dosing หรือว่าระบบ inline injection ที่จะเป็น dosing ปุ๋ยลงไปในระบบน้ำของเราอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถนัดที่จะใช้ปุ๋ยผงก็จะทำ stock tank ได้ ซึ่งสามารถไปดูวิธีการผสมปุ๋ยทั้งสองแบบได้ในเว็บไซต์เลยมีสอนไปทุกอย่าง แล้วก็ตารางการให้ปุ๋ยในเว็บไซต์ก็มีแบ่งเป็น สาม ระดับอยู่แล้ว ตั้งแต่ Starter Pro Level แล้วก็ Expert Starter เนี่ยการันตีได้เลยว่าใช้รดทุกวันไม่มีปัญหาได้เลย จะรดยังไงก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ต้นโตแน่นอนตัว Pro Level แล้วก็ Expert เนี่ยจะแนะนำให้ run off ด้วยถ้าเราอยากจะให้ปุ๋ยทุกวันก็คือ run off ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราลดน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้น้ำเนี่ยมันไหลออกไปใต้กระถางทุกๆวันวันละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยมันตกค้างอยู่ในกระถางแต่ถ้าเราไม่สะดวกที่จะ run off เราสามารถให้ประมาณอ่า สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ที่เหลือก็ให้เป็นน้ำเปล่าสลับกันไปอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันฝากด้วยนะครับปุ๋ยใหม่ของเรา king whale hydro dot com สวัสดีครับ